ด้วยครับผม แต่ตอนนี้ก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผม ให้กำลังแรงใจเพื่อนๆคน ที่บ้านคือลูงามตา ยามน้องผ่านไปมาพี่ยืนในบ้านเล็กมัน ไปเนาะพี่น้องเนาะคุณไอ้แม่คุณวันวันขอบคุณหลายๆนะครับเด้อวันเพ็ญแม่คุณวันวันนะครับเนาะ จบจนปฏิ บ้านน้อยหลังนี้ถึงแม้ฉันจนก็กินแม้เพียงเกลือป่น บรรยากาศ อืมกับขยันไปเนาะคุณฉะนั้นเนาะครับผมกำลังแรงใจคอยเนาะครับเนาะ น้องเนาะอืม แต่ทีนี้ก็ที่เพื่อได้โดนไปไหนเนาะ <laughs> ครับผมอยู่กลางทุ่ง มีความหมายสำหรับคุณทุกท่านนะครับเนาะทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอืมครับผมหนึ่งคอมเมนต์มีความหมายมาก การตรวจสอบบนมันธรรมดา ยังเนี่ยสะสมยากกว่านาทีพี่น้อง สะสมเวลานาที กลางทุ่งนาเนาะแม่พึ่งครับผมทุ่งนาครับผมกิริตเสียงกิริตร้อง <laughs> ลองละงมเลยเนาะ อยู่กลางทุ่งนาเนาะครับเนาะ ให้มา เพิ่นก็ได้ครับผมเพิ่นก็แปะอยู่เนาะครับผมกำลังแรงใจโซ่กับผมคอนเทนต์เมทาวอนก็ดี เฟซบุ๊กพี่น้องเพื่อนๆชาวเลี้ยวใจที่เตือทุกคนครับผมแต่ที่มาเปิดบ้านเพื่อเปิดตากันมองเห็นครับผม อืมเอาแต่บใจท้อนะครับเนาะเอาทุกคนยังไม่ต้องท้อนะครับเนาะอืมครับผมเอาสะสมเพื่อนอย่างนั้นแหละครับผม มีความหมายสำหรับคุณทุกท่านนะครับเนาะทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอืมครับผมหนึ่งคอมเมนต์มีความหมายมาก ให้พี่เพื่อนคนไหน จับไม้จับมือไปด้วยกันนะครับผมแต่จะดี คนมาเปิดอันนี้ครับผมอืมเป็นครึ่งครึ่งตัวครึ่งของโลกแล้วเนาะครับ <laughs> ครับผมคนไหนก็อยากฝันเนาะครับเนาะ เนาะแม่วันโอ้แม่วันก็เก่งเก่งครับผมเนาะอืมแต่งขนาดปังหดปานนั่นกันยังครับผม ผมเนาะถึงจะสวแต่ใจยังสู้นะครับเนาะเจตุ๊กเนาะอืมครับผมใจยังสู้สวนะครับ ครับผม คือเปิดหาการมองเห็นให้กับตัวเองนะครับเนาะ ใครว่างๆครับผมเนี่ยมาเป็นกำลังแรงใจกันเลยเนาะ โทรศัพท์บดีนี่แหละครับผม อารมณ์บรรยากาศลมเย็นดีครับผม ฝนบ่ตกเนาะอยู่ตรงไห้ หอดวันที่เจ็ดเพิ่นว่าแต่บ่ทันตกเนาะครับเนาะอาจจะครึมๆอยู่อยู่กลางทุ่งนา ผมไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับผมว่าแต่จะเฮาลงของลงคลิปไปบ่ผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะนี่ครับผมเพิ่นก็ถ้าเฮาลงสม่ำเสมอ ไปถูกทันนะครับเนาะอาจ ถูกตาเนาะครับเนาะ ครับผม แวะมาเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ วันนี้ ต่อช้ามาบังพี่น้องเนาะ ขอตัวขอไปเด้อเนาะคุณบัวลำก็มาเนาะครับนะกำลังรับชม บัวลำด้วยนะครับเนาะ มาเปิดค่าตามการมองเห็นให้กับตาชลีครับผมนั่งไลฟ์สดโน้น ทุกคนเพื่อนๆทุกคนจะได้แวะ อืมไปชมพี่น้องเนาะไปชม หนังสั้นหนังยาวให้เนาะ ต้อง เตรียมใจ ไว้คอยปกป้อง ทิ้ง ได้เวลาเวลาพี่น้องเนาะ เวลาก่อนเนาะพี่น้องครับผมประมาณสามนาทีครับพี่น้อง ทิ้งกลมทองไปไหน ไม่ได้ เปิดทางให้ตาชลีด้วยนะครับนะครับนะเพื่อได้เพื่อจะได้ทักทายเพื่อนๆนะครับเนาะ เป็นทีมไว้เนาะครับผมตาชลีจะแวะไปชมให้นะครับเนาะตาชลีครับผมทุกหนึ่งคอมเมนต์ครับ อืมยังไงกันคอมเมนต์ไว้กันได้เลยพี่น้องเด้อพอได้รอการตรวจสอบนะครับเนาะตาชลีจะตอบไปข้างหลังเนาะครับเนาะครับผม โทรขอไปได้ครับเด้อกับบ่เห็นกับผมอาจีอืม โดนโดนผู้โนจังสีไหลขึ้นมาครับเนาะแม่ อืม ครับผมคุณคุณภาษาอังกฤษสวัสดีครับสาวหลายคนหลายท่านเนาะขอบคุณหลายๆครับผมเนาะอืมครับผมตาชลี มาอยู่ทุ่งนาเนาะครับเนาะอืมทักทายเสียงจิ้งหรีดร้องมีเสียงครับผม เออ เสมอไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะอืมวันละถึงผ่านไปแล้วก็ส่งวันละสองสามคลิปแค่นั้นก็ส่งคลิปบ่ได้ ปักหมุดไว้เนาะสำหรับตาชลีเด็กก็ไปเบิ่งครับผมเนาะ ครับผม ลง หกหมื่นนาทีพี่น้องเนาะครับผมอย่าชะล่าใจอืมเราต้องมาทักทายเปิดบาท ยิง อืมเอาแต่บ่ใจท้อนะครับเนาะเฮาทุกคนยังไม่ต้องท้อนะครับเนาะอืมครับผมเฮาสะสมเพื่อนอย่างนั้นแหละครับผม ผมเนาะถึงจะสวแต่ใจยังสู้นะครับเนาะเจตุ๊กเนาะอืมครับผมใจยังสู้สวนะครับ ที่มีโฆษณาเข้ามาแฝงอยู่หน่อยหนึ่งนะครับเด้อคนอีกครับผม หลังบ้านเนาะทำทำความสะอาดหลังบ้าน ตาจรีมาเห็นคอมเมนต์กับผมอีกหน่อยก็ไหลพี่น้องเนาะมันเป็นประมาณนั้นนะครับเนาะ ได้ทักทายหน่อยเดียวก็เอาเนาะพี่น้อง อย่าให้เคยจูบซ้ำรอย หง แก้มให้พี่ เงา อาทิตย์ปิดราชการ มีแฟนทหาร ไปไฟ ไปส่องหน้าครับผม ไปส่องหน้าครับเนาะขอโทษขอไปเด้อคอมเมนต์บ่เห็นเนาะ ก็ให้พี่เพื่อนคนไหน จับไม้จับมือไปด้วยกันนะครับผมตาจะดี เงา อาทิตย์ปิดราชการ มีแฟนทหาร ผมเนาะ ถึงจะสวแต่ใจยังสู้นะครับเนาะเจตุ๊กเนาะ ครับผมใจยังสู้สวนะครับ เสมอไปเรื่อยๆนะครับเนาะ วันละถึงผ่านไปแล้วก็ส่งวันละสองสามคลิปแค่นั้นเนี่ยส่งคลิปบ่ได้ ใครตามกลุ่มพี่น้องทักมาเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเนาะครับเนาะ กำลังแรงใจช่วยมันที่เป็นน้ำโทรศัพท์ กันตัวตนนะครับเนาะรายงานกับ เอ ไอ เนาะครับเนาะอืมอาจารย์ก็ ขยันขยันจังหน่อยอยู่เรื่อง ลูกตาเนาะครับเนาะ ครับผม แวะมาเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ วันนี้ ผมเนาะ ถึงจะสวแต่ใจยังสู้นะครับเนาะเจตุ๊กเนาะอืมครับผมใจยังสู้สวนะครับ ให้กำลังแรงใจกับ เพื่อนๆคนที่รอการตรวจสอบนะครับเนาะอาจจะดี ใจทุกสิ่งตัวจริงก็ชาติฟ้าหน้าต่างประตู คนบ่ตก อาจ ล้มๆอาจจะอาจจะมีมา ปลาปลายน้ำมันนี้เนาะครับผมพายุอาจจะฮอดมันนี้แหละครับผมเพิ่นว่า พา โทษขออภัยได้ครับเด้อก็บ่เห็นกับผมอาจจะ โดนโดนผู้โนจังสีไหลขึ้นมาครับเนาะแม่ เนาะครับเนาะตาที่ก็ไปตรวจเมื่อกี้ครับ ก็บอกคิดว่ามันสิ เป็นได้ที่อีกเนาะพี่น้องตรวจในโทรศัพท์ก็เลย มันติมีอยู่ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเนาะครับเนาะขอบคุณทุกคนนะครับเนาะแม่วันวันนะครับเนาะตาที่ กับผม โทษขออภัยได้ครับเด้อก็บ่เห็นกับผมอาจจะ โดนโดนผู้โนจังสีไหลขึ้นมาครับเนาะแม่ หลังบ้านเขาต้องสะอาดครับผมหลังบ้านให้สะอาดแล้วกับหน้าหลังบ้านและหน้าบ้านเลยนะครับนะตรงสตอรี่ พี่น้องปองปายทุกคนครับผม อย่าชะล่าใจนะครับนะถ้าว่าเป็นไร คุณจะลั่นกับคันรอการตรวจสอบหรือว่าผ่านไปแล้วนะครับน้องปักหมุดไปเด้อพี่คุณจะลั่นเด้อ ใจน้อ แป้งคอยรู้ ครับเนาะอาจจะบ่เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่มื้อนี้อยู่ทงหน้าครับผมมาปักเบสนะคุณจะนั่นเนาะทำมาหากินครับผมเนาะ ครับจะกดไลค์กดหัวใจนะครับเนาะขอบคุณมากๆครับผม กดไลค์กดหัวใจเนาะครับเนาะกดถูกใจตาชลีครับผม โอ้ ดีด้วยนะครับคุณตะวันยอแสงเนาะกีเต้ยป้าแดงครับผม ครับผมทั้งที่เนาะครับเนาะ